น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้ เธอคบกับแฟนมาเจ็ดปี โดยที่เธอต้องยอมรับเงื่อนไขให้ได้ว่า เขาสามารถมีคนอื่นได้อีกหนึ่งคน
คือหนูยังรักเขามาก หนูก็เลยขอโอกาสเขาอย่าทิ้งหนูไปนะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ให้โอกาสแต่แลกกับการที่ว่าเขาขอมีคนอื่น
ก็เลยยอมทุกเงื่อนไขคือเขาจะมีใครก็ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะรักคำเดียวที่ทำให้เธอยังทนอยู่ทนใช้ชีวิตสามคนทนเห็นเขามีอะไรกับคนอื่น
คบกันแบบแล้วอยู่กันแบบสามคนอะไรแบบเนี้ย
ในบ้าน
แล้วหนูก็บอกเขาว่าขออย่างเดียวนะ ห้ามแอบมีอะไรกันได้ไหม
อืม
แต่หนูตื่นขึ้นมาหนูเจอเขามีอะไรกันอยู่ข้างๆ
โอ้
หนูก็ทำได้แต่ร้องไห้ค่ะ
จนวันนี้เธอเริ่มหมดใจ แทบไม่เหลือความรู้สึกใดๆให้กับเขาแล้ว
มันกลับกลายเป็นว่าหนูเองที่แบบมองหน้าเขาแล้วก็คิดว่าหนูควรจะไปต่อหรือหนูควรจะพอดี
เหมือนความอดทนหมดก๊อกไปแล้วมั้ง
มันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะตอนนี้
เราไปรับชมและร่วมให้กำลังใจเธอคนนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาเจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวมีอะไรอยากเล่าให้พวกพี่ฟังค่ะ
อืม ค่ะ
คือมันเป็นความรักเจ็ดปีของหนูกับแฟนค่ะ
อืม
คือหนูคบกับแฟนมาเจ็ดปี
อืม
ช่วงแรกเขาดีมากๆเลยค่ะ
อืม
เราจะได้ยินประโยคนี้กันทุกทีเลยเนาะ ช่วงแรกเขาจะดีมากๆ
แรกๆ
เขา
เลย
<chuckles>
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
แต่พอเข้าปีที่สามแล้ว หนูเริ่มจับได้ว่าเขาแอบคุยกับคนอื่น
อืม
ผ่านแอปหาคู่
อืม
หลายๆรอบหลายๆรอบ แล้วหนูก็ให้โอกาสเขามาตลอด
แต่แปลกนะคะ คนที่มีแฟนแล้วอะ
อืม
แล้วไปเล่นแอปหาคู่หนูเคยถามเขาไหมว่าเขาไปเล่นทำไม
เขาบอกว่าเขาแค่อยากคุยค่ะ
อ้าว
เขาคุยกับแฟนตัวเองสิ
เออ
จะไปคุยกับแอปหาคู่ทำไม
แล้วหนูบอกว่าจับ จับได้หลายครั้งด้วยแปลว่าหนึ่งจับได้แล้วก็เออก็อยากคุยแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็มาจับได้อีก
ใช่ แต่พอทีนี้มาหลังๆมันเริ่มหนักเข้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูเริ่มไม่โอเคแล้วก็เกิดปัญหาทะเลาะกัน
อืม
เสร็จแล้วเขาขอเลิกหนู
ค่ะ
และช่วงนั้นหนูคือหนูยังรักเขามาก แล้วหนูก็ขอโอกาสเขาให้เขาให้โอกาสหนูว่าแบบอย่าทิ้งหนูไปนะอะไรแบบเนี้ย
อืม
นั่นคือช่วงที่เราคบกันมาสามปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ให้โอกาสแต่แลกกับการที่ว่าเขาขอมีคนอื่น
อืมอืม
หนักเข้าไปอีก
ไม่ ตอนแรกคิดว่าคนที่
ตอนแรกแค่คุยกับแอปหาคู่นะ
ใช่ ตอนแรกคิดว่าคนขอโอกาสน่าจะเป็นเขาซะอีกถูกต้องไหมคะเพราะในความสัมพันธ์ต้องยอมรับเขาทำผิดนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะที่มีเราแล้วก็ยังแบบไปเล่นแอปหาคู่
แล้วแล้วทำไมเขาพูดยังไงเราถึงได้กลายเป็นคนผิดไป
เออ
กลายเป็นคนที่ต้องไปขอโอกาสเขา
เขาบอกว่าเขายังอยากใช้ชีวิตอิสระอยู่
ก็เลยขอเลิกซะ
ใช่ เขายังอยากแบบไปเจอคนนั้นคนนี้แต่
อืม ค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเรายังรักเขาอยู่
ใช่ค่ะ
ยังไปจากเขาไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนผิดไปแล้วก็ต้อง
หนูก็เลย ขอ โอกาสเขา
ขอโอกาสเขา
ค่ะ ก็เลยยอมทุกเงื่อนไข คือเขาจะมีใครก็ได้อย่างนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหวจริงเหรอ?
ตอนนั้นคือมันก็ไม่ไหว แต่ก็ต้องไหวเพราะเรายังอยากให้เขาอยู่ในชีวิตเรา
อืม ค่ะ ๆ
เขาก็เริ่มคุยกับสาวประเภทสองคนหนึ่ง
อืม
แล้วเขาคุยกันช่วงแรกเขาก็ ก็เหมือนคุยปกติ หนูก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงเลิกคุยกันไป พอคุยกันไปสักพักหนึ่งเขาขอให้สาวประเภทสองคนเนี้ยมาอยู่
ในบ้าน
มาอยู่ด้วยกันค่ะ
อืม
<chuckles>
ค่ะ
ลองแบบคบกันแบบแล้วอยู่กันแบบสามคนอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งหนูก็
ยอม
หนูก็ยอม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเขาก็พูดกับหนูตรงๆอะว่าเขาอยากมีอะไรกัน แล้วหนูก็
อืม แล้วหนูทำไง?
หนูก็
ยอม
ยอม <chuckles>
ในพื้นที่เดียวกัน ในห้องเดียวกัน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
หนูรอเขาอยู่ข้างนอกค่ะ
โอ๊ย หนูต้องใช้ความเจ็บปวดขนาดไหนเนี่ย
หนูก็นั่งร้องไห้แหละ แต่ก็เรารักเขาเราก็ต้องยอมค่ะ <chuckles>
อืม ค่ะ
แล้วมันมีวันหนึ่งที่มันถึงแบบจุดที่แบบเจ็บที่สุดเลยค่ะ คืนนั้นนอนด้วยกันสามคนแล้วแฟนหนูอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูก็บอกเขาว่าขออย่างเดียวนะ ห้ามแอบมีอะไรกันได้ไหม
อืม
แต่ <chuckles> พอหนูหลับไปตอนกลางคืนหนูตื่นขึ้นมาหนูเจอเขามีอะไรกันอยู่ข้างๆ
พี่ถามในตรงหนูเอง หนูบอกว่าขออย่างเดียวนะ ห้ามแอบมีอะไรกัน แปลว่าถ้าเกิดเขาจะมีความสัมพันธ์แนวนั้น เขาต้องขอเราก่อน
ประมาณนั้นค่ะ
อืม ก็เหมือนกับข่าวที่ผ่านมา ก็คือเขาบอกฉันสิ ฉันก็
ทุกครั้ง ทุกครั้งเขาจะขอ จะบอก แล้วเขาก็ค่อยไปมี
พี่ก็งงความสัมพันธ์นี้ ก็ <chuckles> ก็เออ
พี่อยากรู้นิดนึงว่าสำหรับความคิดของหนูเองนะคะ
เออ ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
การที่เขามีอะไรกับคนคนหนึ่ง
อืม
แบบขอหรือไม่ขอมันต่างกันยังไงอ่ะ
เออมันต่างกันยังไง?
เพราะในที่สุดแล้วก็คือเขาก็มีอะไรกับคนอื่นอยู่ดี
คือตอนนั้นหนูคิดว่าถ้าการที่เขาขอคือหนูยังรู้ดีกว่าเขาแอบไปมีอะไรกันอะไรประมาณนั้นนะคะ
แล้วรู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วรู้แล้วก็เจ็บปวดเสียใจ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เอ๊ะหรือไม่รู้ดีกว่านะไม่พี่กำลังแอบงงนึกนึกออกใช่ไหมคะเออนี่มัน
<chuckles>
ใช่หนู
เป็นวิธีคิดแต่ลูกมัน
หนูเข้าใจ
มันไม่มีถูกผิดหรอกแต่เพียงแต่ว่าแบบ
ค่ะ
เออพี่กำลังรู้สึกว่าเราต้องใช้ความเจ็บปวดขนาดไหนเนาะ
อืม
ที่ต้องทนอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
เหตุการณ์นั้นทำให้หนูปรี๊ดหรือยัง?
หนูก็ทำได้แต่ร้องไห้ค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายมันเป็นคำพูดที่เจ็บใจมาก คือเขาหันมาแล้วเขาบอกว่า เขาขอต่อให้เสร็จได้ไหม
โอ้ คือจริงๆความหมายของว่าปรี๊ดในความรู้สึกของพี่อ้อยคือ สิ้นสุดสักทีได้หรือยัง กับความอดทน
ยังค่ะ
ยังค่ะ เดินต่อ
ยังไปต่อ
แล้วหนูก็ยังให้โอกาสเขาต่อ
อืม อืม
พอสุดท้ายมาสาวประเภทสองคนนั้นเหมือนเขาก็เหมือนอยากครอบครองคนเดียว
อ้าว
เขาก็เริ่มเป่าหูแฟนแล้ว
ค่ะ ว่า
ว่าแบบลองมาอยู่กับฉันไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วสุดท้ายมาแฟนก็มาบอกเลิกหนูอีกครั้งหนึ่ง
ตามคำขอของอีกฝั่ง
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็แบบบอกว่าอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วซึ่งตอนนั้นหนูก็ยังรักเขามากอยู่นะทั้งที่เขาทำหนูขนาดนี้ หนูก็ขอโอกาสเขาอีกว่าเธอลองคิดดีๆนะ เราคบกันมานานแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม ๆ
แล้วซึ่งมันน่าจะแบบมีพี่มีน้องช่วยพูดด้วย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาก็เลยกลับมาแล้วเขาก็บอกว่าขอโทษ
ขอโทษ แล้วกับคนคนนั้นเขาหยุดไหมคะ?
ก็ช่วงแรกก็ยังไม่ได้หยุดกัน
ค่ะ ๆ
แล้วพอหนูก็เลยบอกว่าเธอก็ต้องไปเลิกกับคนนั้นนะ เพราะเขาอะคิดที่จะแบบมาแทนที่ฉันอะไรประมาณนี้
อืม
สุดท้ายมาสาวประเภทสองคนนั้นเขาก็แบบเหมือนไม่ยอม
ค่ะ
เขาก็ใช้คำขู่หนูหลายๆอย่าง
อืม ขู่หนูว่า
เขาก็จะแบบขู่จะมาฆ่าหนูเลยนะ <chuckles>
คนกลางได้ปกป้องหนูบ้างไหมคะ?
ก็ไม่
แล้วหนูทำไงอะคะ?
หนูก็แบบปรึกษานี่นู่นนี่นั่นปรึกษาแบบญาติพี่น้องปรึกษาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือๆ ค่ะ ๆ
เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปกลัวเลยยังมีทุกคนอยู่อะไรแบบนี้
อืม ความกลัวน้อยลงไหมคะ เจอประโยคนี้
ก็สบายใจขึ้นอยู่
<chuckles> ไม่หรอก คือพี่รู้สึกว่า วันนี้เราต้องยอมรับนะ คนเราก็ฆ่ากันง่ายจริง ๆ อะเนาะ
ค่ะ
และ และพอมันอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย เราไม่รู้จริง ๆ นะว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะนั้นถ้าเกิดบังเอิญมันจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันซ้ำ ๆ ขึ้นมาอีกอะ พี่ก็ขอให้หนูอย่าประมาทแล้วกัน
ค่ะ
แต่ในที่สุดหนูก็ยังเดินหน้าต่อ
ใช่ หนูก็ยังให้โอกาสเขาแล้วก็เดินหน้าต่อ
และกับน้องสาวสองคนนั้นเขาหยุดไหมคะ?
ค่ะ เขาก็แยกย้ายกัน
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนสถานการณ์ตอนนั้นก็น่าจะกดดันให้เลือกหนูแหละ <chuckles>
ๆ เหรอ ทำไมอะคะ?
เพราะว่าแบบทั้งพี่น้องทั้งอะไรแบบเนี้ยเขาก็พูดให้กันแบบว่าลองคิดดีๆนะระหว่างสี่ปีกับสี่เดือน
อ๋อ อืม
คนที่ผ่านความลำบากมาด้วยกันอะคือใครอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขาก็คงคิด
อืม ค่ะ
อืม
อืม
แต่เขาก็ยังไม่หยุด <chuckles>
จบเรื่องสาวสองคนนั้นไป
อืม
ยังมีต่อไปเรื่อยๆอีก
มีค่ะเขาก็ยังคุยกับแอปหาคู่หลายๆครั้งที่เขาเจอคนที่เขาถูกใจแล้วเขาก็นัดกันไป
ในความสัมพันธ์เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็หลายครั้งอยู่
อืม
ก็ได้ไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งอีก
อืม
เขาก็เหมือนเขาไปคุยกันตอนไหนหนูก็ไม่รู้แล้วเขาก็ผู้ชายก็มาคุยกับหนูว่าเขาขอแบบผู้หญิงคนนี้มาอยู่ด้วยอีกได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อีกอ่ะ
อืม
เหมือนขอมาเป็นอยู่กันแบบสามคนอีกด้วยไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ค่ะ ใช้คำว่าอีก แปลว่าเขาก็รู้ตัวนะว่าก่อนหน้านั้นก็ทำไว้เจ็บแล้วนะ
<chuckles> หนูก็เลยบอกว่าเธออยากให้มันเป็นเหมือนที่ผ่านมาหรออะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าครั้งนี้ถ้าถ้ามีอีกเขาก็จะไม่ไม่มีอีกแล้วหนูก็ยอม
อืม
เออเข้าใจพูดเนาะ
อา
หนูก็ยอม
คือถ้าหนูยอมปั๊บเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
ว่าสุดท้ายมาก็แบบหนูก็ยอมเขาก็มาอยู่ด้วยกันแต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่พี่คนนี้ที่เขาเข้ามาเขาดี
ค่ะ ๆ
คือเขาให้เกียรติเราแล้วเขาก็ ไม่ยอมมีอะไรกันกับแฟนหนูเลย
อืม
เหมือนเขาก็ถามหนูว่าทำไมหนูถึงยอม ผู้หญิงนะคะ ถามหนู หนูก็เล่าให้เขาฟังว่าหนูเคยเจอแบบนี้แบบนี้นะที่หนูยอมไม่ใช่เพราะว่าหนูรับได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าหนูยอมเพราะว่าหนูรักเขา
อืม
แล้วเหมือนเขาได้ยินเรื่องราวพวกนี้ที่หนูเล่าให้เขาฟังเขาก็แบบว่า เออ ถ้ายังมีเขาอยู่อ่ะ แฟนหนูก็จะไม่ไปมีคนอื่น
กลายเป็นว่าเขาพยายามช่วยเรา
ประมาณนั้น ในความคิดหนูหนูก็คิดว่าตอนนั้นเขาน่าจะช่วยหนูอยู่อะไรประมาณนี้
คือแฟนหนูเป็นคนที่มีแฟนคนเดียวไม่ได้อะถ้าเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะคะจะต้องมีสองคนมาอยู่ประกบอะมาเอาก็มันเป็นแบบนั้นอะแล้วถ้าเขาผู้หญิงอีกคนนึงก็เลยบอกมาเดี๋ยวอยู่ประกบให้
เดี๋ยวฉันช่วยอยู่ให้
ใช่ แต่เขาก็ไม่มีความสัมพันธ์กัน แต่ก็แบบ
แล้วเป็นแฟนไหม
ก็ ก็เป็นแฟน ก็อยู่แบบในฐานะแฟน แต่ว่า
ไม่มีความสัมพันธ์กันแต่อยู่ด้วย
ใช่ ใช่ เหมือนกับแต่แฟนหนูอะเขาอยากมีนะ แต่ว่าผู้หญิงอะเขาไม่ยอม
ค่ะ แล้วในความสัมพันธ์กับเรากับแฟนนะคะเราก็มีความสัมพันธ์ปกติ
เหมือนเดิม
ทั้งทางกายทางใจเหมือนเดิม
ค่ะ
เออเขาเป็นคนที่เขามีความไม่รู้จักพอในชีวิตสูงเนาะที่รู้สึกว่าการดึงผู้หญิงสองคนเข้ามาแล้วโชคดีนะได้ผู้หญิงสองคนที่ยอมรับซึ่งกันและกันได้ด้วย
ใช่
แทนที่จะอยู่กันอย่างสันติสุขอะ
แต่ว่ากลับกลายเป็นแฟนหนูเองที่เขากลับกลายเป็นบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นไปเอง
ค่ะ
ถ้าถามความส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวหนูหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผู้หญิงเขาไม่ยอม
มีความสัมพันธ์แบบนั้น
ประมาณนั้น
ค่ะเอาแล้วตอนที่เขาขอเลิกอีกคนหนึ่งอะความรู้สึกของหนูคือยังไง
หนูก็อีกแล้วเหรอ
พี่ถามจริงหนูดีใจหรือว่าแอบหวั่นใจอีก
แอบหวั่นใจว่าเขาจะมีอีก
เพราะว่าไม่มีคนประกบ
ใช่
อืมค่ะอ่ะที่สุดเขาขอเลิกกับผู้หญิงคนนั้น
แล้วเขาก็กลับมาเล่นแอปหาคู่เหมือนเดิม
อืมเคยคุยกันไหมคะว่าจริงๆแล้วเราไม่รักกันหรือเปล่า
ไม่หยุด หนูก็เคยคุยหนูก็แบบถามเขาว่า
หรือเออ
นี่เธอยังรักกันอยู่ไหม ยังอยากมีกันอยู่ไหม ทำไมถึงทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าเขายังรัก
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ให้หนูเป็นที่หนึ่ง เขาก็แบบไม่เคยคิดจะทิ้งหนูไปไหนอะไรประมาณเนี้ย
ยากอีกแบบ <chuckles> คือพอมันมีที่หนึ่งปั๊บมันต้องมีที่สองไงหนูนึกออกปะ
เออ
หนูก็
เออ
หนูก็ ก็เขาก็ยังรักหนู หนูก็ยังโอเค
หนูก็เลยไปรู้สึกว่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะว่าเขายังรักหนูอยู่
ใช่ค่ะ
หนูก็จะอยู่ต่อเพราะคำว่ารักของเขา
ค่ะ ถ้าเขาบอกว่าไม่รักหนูแล้ว หนูก็น่าจะตัดใจได้ง่ายขึ้น แต่เขาบอกว่าเขายังรักหนูอยู่
จริงหรอในวันที่ตอนนั้นเขาจะขอเลิกหนูหนูยังไปไม่ได้เลย
<chuckles>
ใช่ป่ะคะแปลว่าหนึ่งต่อให้เขาชัดเจนอ่ะพอด้วยความรักอะเนาะหนูยอมแบบตัวเองไม่ต้องสุขมากก็ได้แต่ขออยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
คราวนี้พอผู้หญิงคนนั้นจากไปแทนที่จะกลับมารักฉันคนเดียวเล่นแอปหาคู่ต่อ
เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่แค่เขาไม่ดึงใครเข้ามาอีกแล้ว แบบดึงมาอยู่แบบสามคนแบบจริงจังอีกแล้วอะไรทำนองนั้นนะคะ
ค่ะ วันนี้ทำไมถึงอยากมานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ
คือตอนเนี้ยมันผ่านมาเจ็ดปีแล้ว
อืม
หนู ทำใจได้แล้วกับเขา ตอนเนี้ยคือหนูอะมองหน้าเขาแล้วหนูอะไม่ได้รู้สึกว่าหนูรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมแล้ว
ทำใจได้แล้วแปลว่าหนึ่งหนูอยากหยุด
ค่ะ
ค่ะ
แต่คือตอนเนี้ยเขากลับกลายเป็นคนที่เหมือนวันแรกที่เรารู้จักกัน คือเขากลับกลายเป็นดีทุกอย่าง
อืม
แล้วก็หนูไม่แน่ใจว่าเขาคุยกับใครอยู่ไหม แต่ทุกวันนี้คือไม่มี
อืม
มันกลับกลายเป็นว่าหนูเองที่แบบคิดว่า มองหน้าเขาแล้วก็คิดว่า หนูควรจะไปต่อหรือหนูควรจะพอดี
เหมือนความอดทนหมดก๊อกไปแล้วมั้ง
มันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะตอนนี้
อืม
ซึ่งระยะเวลาที่เขาดูเหมือนเปลี่ยนไปดูเหมือนกลับมาเป็นคนดีนานแค่ไหนล่ะคะ
ก็พอหลังจากที่เรื่องผู้หญิงคนนั้นอะคนที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
จบไป พอผ่านสักปีนึงอะค่ะ พอเข้าปีที่หกที่หนูคบกัน เขาก็เริ่มกลับมาแบบกลับมาดีกลับมาดี จนปัจจุบันนี้เขาก็ยังดี ดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม
อืม
แต่หนูมอง
เลิกใช้แอปหาคู่เลิกเลิกมีนู่นนี่นั่นนี่
แอปหาคู่ตอนนี้เวลาหนูเช็คโทรศัพท์หนูก็ไม่เห็นแต่หนูก็ไม่แน่ใจว่าเขามีหรือเปล่า
อืม
แต่กับทางแบบทุกๆอย่างคือมันดีเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
เขาดูแล take care เราทุกอย่างอะไรเหมือนเดิม
อืม
มันก็เลยเกิดความรู้สึกในใจว่าเราควรที่จะให้โอกาสเขาอีกดีไหม
อืม
มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
พี่ว่าความสุขทุกข์ของเราคือที่ตั้งไม่มีใครการันตีได้ว่าเขาจะกลับไปทำเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าแต่อย่างน้อยพี่ว่ามองข้อดีอันหนึ่งคือตอนนี้หัวใจเราไม่ได้ไปผูกกับเขาไว้เท่าเดิมอะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะด้วยความชินด้วยนะ
<chuckles>
<laughs> เพราะเขาก็ไม่เคยไม่เคยดูแลหนูแบบเออ
อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ต้องเจ็บเหมือนเดิมละ
ค่ะ
ใช่
คือต่อให้เขาทำเหมือนเดิมเลยนะหนูก็รู้สึกว่าอืมไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้นแล้ว
ค่ะ
ไอการที่จะบอกว่าออกมาเลยเถอะพี่ก็ยังรู้สึกอยู่ดีดูทรงว่าหนูยังออกไม่ได้
อืม
หนูไม่ได้หมดรักเขาขนาดนั้นนะจริงๆถ้าเกิดว่าหนูจะลองดูสักตั้งเพราะหนูได้ผ่านโจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิตไปแล้ว
<chuckles>
เพราะวันนี้พี่ว่าถ้าน้องตัดสินใจได้แล้วจริงๆว่าหนูจะไม่อยู่หนูไม่ต้องมานั่งตรงนี้แต่ที่หนูมานั่งตรงนี้เพราะหนูรู้สึกว่าพี่ว่าไอ้ความดีที่เขาทำตอนนี้จะอยู่กับหนูนานแค่ไหนอะ
หนูยังมีหนูยังมีความลังเล
เออ
ใช่ไหมคะ
ตรงนั้นมากกว่าพี่ว่าอืม
ใช่ค่ะ แบบว่ามันก็สับสนอยู่ในใจ
คือด้วยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ละเนาะมันอาจจะเป็นบางคนพยายามหาคำจำกัดความผูกพัน
อืม
หรืออะไรอะอะไรก็ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งเนาะแต่อย่างที่ว่าค่ะในเมื่อวันนี้เรายังลังเลอยู่เราก็ควรจะเอาให้มันชัดเจนน่ะ
อืม
การชัดเจนคือคือเวลา
ค่ะ
ที่มันจะช่วยคือถ้าหนูไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วเลยจริงๆเป็นศูนย์จริงๆหนูจะไม่คิดว่าต้องมาหาพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม
หนูไปเลยเฉยๆได้เลย
ค่ะ
เราจะรู้สึกได้ซ้ำไปว่าที่ผ่านมาฉันให้เธอเกินพอละ
อืม
วันนี้ไม่ละเราก็เดินออกมาเลยแต่ถ้าหนูยังลังเลอยู่ แต่ว่ายังมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยังเป็นแบบ เส้นใยตรงนั้นอยู่เนี่ยใช่ไหมคะมันมันยังมีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแหละพี่ไม่รู้ตรงนั้นทีนี้มันบังเอิญคำถามที่หนูกำลังตั้งคำถามอยู่ตอนนี้ คนอื่นช่วยตอบไม่ได้
อืม
เพราะมันเป็นชีวิตหนู อย่างพี่อ้อยบอกเราไม่มีใครการันตีได้เลยว่า
ค่ะ
เลือกทางไหนแล้วมันจะดีกว่ากัน เพียงแต่ว่าวันนี้ก็ถ้ายังอยากรู้ ก็รอดูไปอีกสักหน่อยนึง
อืม อยู่พิสูจน์กันไป
ก็ไหนๆก็อยู่กันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมคะมันไม่ได้เสียเวลาชีวิตอีกสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ไหนอ่ะลองดูซิว่า
<chuckles>
ลองดูสักทีซิว่าฉันอยู่เฉยๆแบบเนี้ย แล้วเธอจะเป็นยังไง
อืม
คือพี่ก็ยังไม่อยากให้หนูตัดสินใจอะไรในวันที่ยังลังเล
<chuckles>
ถูกปะเราก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ทนมาสักขนาดนี้แล้ว
อืม
แบบว่าบางที มองหน้าเขาแล้วก็คิดว่าแบบ <sighs>
เขาทำให้หนูเสียใจมามากแล้วไง
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
คนคนนี้ทำให้เราเสียใจมาจนถึงแบบความเหมือนเดิมมันไม่มีจริงหรอก
อืม
ปะจะให้เรากลับไปรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้กับคนที่ทำลายหัวใจเรามาขนาดนั้น
พังที่สุดหนูผ่านมาแล้วอะ พังขนาดอยู่ในห้องเดียวกันแล้วอะ
ไม่ไม่มีไม่มีเจ็บเท่านั้นอีกแล้วอะ
ใช่ค่ะ พังขนาดอยู่ในห้องเดียวกันแล้วเขามีความสัมพันธ์กับคนอื่นมาแล้วนะ เพราะนั้นถ้าวันนี้หนูยังลังเล ก็อยู่ลังเลอีกแป๊บนึง
<chuckles>
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เขา ทำให้ความลังเลของหนูชัดเจน วันนั้นแหละ แปลว่าหนูหมดใจแล้วจริงๆ แต่วันนี้ถ้าหนูยังลังเลยังสับสน แปลว่าหนูยังมีใจอยู่เยอะ แค่งงกับเวอร์ชันนี้ ว้าย อยู่ๆเป็นคนดีจ้า แล้วจะดีอีกนานแค่ไหน
แล้วใช่ไอ้ประโยคนี้แหละค่ะไอ้คำว่าแล้วจะดีไปอีกนานแค่ไหนแปลว่าลึกๆหนูก็ยังมีความหวัง
อืม
หนูแค่หวังว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองได้
กับเขาอยู่
อืม
แต่กับสิ่งที่หนูเจอมาเจ็ดปีหนูก็คิดว่า
ค่ะ
เขาก็ไม่น่าจะเปลี่ยนตัวเองได้
ไม่มีใครรู้
มันมีความมันมีความไม่เชื่อเนาะ
อืม
มันมีความเสียศรัทธา
ค่ะ
เสียความไว้วางใจ
ใช่ค่ะ
มันแบบมันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่
อืม
และสิ่งเนี้ยมันจะอยู่ในใจหนูว่าไปอีกนานเลยแหละ
หรือนะคะ ต่อให้เขาได้กลับมาเป็นคนดี พี่ก็จะยินดีกับหนูด้วย แต่ที่สุดแผลที่ผ่านมา มันก็จะไม่ได้หายไป
มันไม่เคยหายไปเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ บอกแล้วพอหนูผ่านจุดพังที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะพังได้แล้วอะ เพียงแต่ถ้าวันนี้หนูเลือกรักเขา หนูก็ต้องเดินหน้าต่อกับ ปัจจุบันของเขาอืม
คือคือต่อให้เขาสมมตินะคะว่าเราอยู่ไปเนี่ยแล้วเขาก็ เขาก็ดีขึ้นจริงๆดีขึ้นได้จริงๆเลย
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าหนูจะต้องตัดสินใจอยู่กับเขาตลอดชีวิตเนาะ
อืม
มันเป็นเวลาสำหรับการที่ค่อยๆดูไป บางทีหนูอาจจะค้นพบก็ได้ว่าต่อให้เธอกลับมาดีแค่ไหนฉันก็ไม่สามารถจะอยู่กับเธอได้อย่างดีแล้วเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันหลอนใจเหลือเกินแต่
ใช่
พี่อยากให้หนูแค่มั่นใจแน่ใจก่อน
ค่ะ
ก่อนจะก้าวเท้าเดินออกไปมั่นใจก่อนว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
คือตอนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องแบบ
มันมันไม่ได้หมายความว่าต้องทำอะไรผิดหรือเปล่าลูกเอาจริงๆนะมันเอาจริงไม่ได้วัดกันด้วยว่าเขาจะทำผิดอีกหรือเปล่าอย่างเดียว
อืม
เขาอาจจะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ทำอะไรผิดแล้วแต่ถ้าหนูรู้สึกว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วอดีตมันหลอนใจเหลือเกิน หนูไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่หนูไม่ไว้วางใจได้อีกต่อไปแล้ว ขอให้หนูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะพี่ก็จะบอกหนูว่าหนูก็ต้องเดินออกมา
ค่ะและ
ไม่เกี่ยวกับการทำผิดหรือไม่ทำผิดแล้วแหละตอนเนี้ย
ใช่ และไม่ต้องคิดประโยคอะไรมากได้ยินได้ยินทั่วไปที่เขาบอกกันคือฉันไม่รักเธอเท่าเดิมว่ะ
เอาจริงๆสิ่งที่เขาทำกับหนูมามากมายขนาดนั้นน่ะ วันนี้พี่ว่าหนูสามารถเดินออกจากเขาได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเลยสักนิดเลยอะ เอาจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเราโดนทำมาขนาดนั้นแล้วเนี่ยใช่ไหมคะแต่หนูยังรู้สึกผิดอยู่เลยแปลว่าหนูก็ยังรู้สึกอะไรกับเขาอยู่นะ
ค่ะ
ใช่ใช่ยังรู้สึกเยอะเลยแหละ
<chuckles>
นะคะก็ไม่เป็นไรขอให้เขาเป็นคนดีเป็นนานๆ
แต่อยากให้หนูมีชีวิตที่มีความสุข พอสมควรด้วยด้วยตัวของหนูและใจของหนูเอง
ค่ะ
ไม่ต้องเอาใจไปไว้กับคนคนหนึ่งเวลาที่เขาทำอะไรแล้วเราก็ต้องรู้สึกไปกับเขาวันนี้ถ้าหนูวางเฉยได้จริงๆนะหนูมีความสุขได้ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขาจริงๆนะ
อืม
พี่จะบอกว่าวันนี้หนูตัดสินใจอะไรก็ได้เลย
ใช่ค่ะ
สบายใจเลยตัดสินใจได้เลย
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ Abandon Mansion สุขุมวิทสิบสี่ค่ะ